สวัสดีค่ะ หลังจากที่ผู้ป่วยเปลี่ยนเสื้อผ้าเรียบร้อยแล้ว กรุณาปฏิบัติตามคลิปดังนี้ ในห้องจะมีประหลอดวัดไข้ให้หนึ่งอัน และเครื่องวัดความดันหนึ่งตัวนะคะ การวัดไข้ ดึงประหลอดออก สังเกตจะมีตัวเลขศูนย์ขึ้นสามตัว แล้วนำปลายสีเงิน เสียบเข้าไปในรักแร้ ให้โดนเนื้อของผู้ป่วย รอจนกว่าประหลอดจะมีเสียงดังติ๊ดติ๊ด นำประหลอดออก ดูตัวเลข แล้วถ่ายรูปส่งให้พยาบาล การวัดความดันนะคะ ให้นำแถบผ้าวัดความดัน พันไว้ที่ต้นแขน หลังจากนั้นกดปุ่มสตาร์ทที่หน้าจอหนึ่งครั้ง รอจนกว่าตัวเลขความดันขึ้นที่หน้าจอ ต่อไปเป็นการวัดค่าออกซิเจน นำนิ้วชี้หรือนิ้วกลาง เสียบเข้าไปในตัวหนีบออกซิเจน จะเห็นตัวเลขออกซิเจนขึ้นที่หน้าจอ หลังจากนั้นให้ทำการถ่ายรูปส่งให้พยาบาลนะคะ ขอบคุณค่ะ